อันนี้ Metropolitan นะคะก็คือ character หลักเนี่ยก็คือพี่อยากให้ฉีกเรื่อง การเขียนอายไลเนอร์ที่ปกติแล้วเราทำกันมานะคะเพราะว่าเรามี หัวของอายไลเนอร์ที่มันเขียนง่าย ก็เลยลองให้นั่นลองเขียนเป็นแบบลากหางออกมายาว แล้วน้องเขาทำออกมาอย่างที่บอกคือเราเน้นเรื่องโชว์ผิว พอเน้นโชว์ผิวปุ๊บแล้วพอเราเขียนอายไลเนอร์ลงไปเนี่ยสีมันจะกระเด้งขึ้นมา แล้วชอบตรงที่ว่าเขาใส่ gloss เข้าไป ใส่ gloss แล้วมันเลยดูน่าสนใจ แล้วมันเลย ดูมีเสน่ห์ขึ้น
ดีใจที่ได้รู้จักกับแบรนด์เครื่องสำอาง collection นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่น่ารักสีสันสดใสราคาก็เบาๆครบหน้าครบนะ แล้วก็สนุกในการใช้สีสันมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าเครื่องสำอางเนี่ยมันก็มีทั้งเกรดนะแพงๆหรือว่าราคาที่ย่อมเยาถูกลงมาหน่อยนะคะแต่ว่ามันมีทางเลือกให้เรามากมายเลยซึ่งครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ประทับใจมากคืออายไลเนอร์ glitter เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบอายไลเนอร์ glitter มากเวลายิ่งไปงานเนี่ยชอบแบบ bling bling อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เลยชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้นะคะก็ว่าเวลาที่พี่วาดแบบให้เนี่ยมันจะเป็นการวาดแบบลงบนกระดาษสีขาวทีนี้เนี่ยพอเรามาเจอหน้านางแบบจริงๆเนี่ยเราก็ต้องปรับสีให้มันเข้ากับสีผิวเพราะเขามีสีผิวเขาไม่ได้มาหน้าขาวกระดาษแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้กันตรงนี้ด้วยว่าเวลาที่เราได้แบบมาจากกระดาษเนี่ยเราต้องมีการปรับเพิ่มเติมอีกนะคะก็ได้ความรู้ไปด้วยนี้ค่ะ ค่ะ